โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้โกวิทคลิปแบบบ้านๆเอาละ วันนี้วันเกิดคุณพ่อครับ คุณหมอสำเริง แหยงกระโทก แล้วก็วันนี้เป็นวันที่คืบอกคืมใจ อยากจะมาทำคลิป เป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนลูก สอนเด็กชาย มีวชิรวิทย์ มาวิน และก็เด็กหญิงมีมี่เพ็ญพิชาเอาละ หวังว่าลูกจะได้อยู่คลิปนี้อีกสักครั้งหนึ่ง ตอนเช้าเราสอนกันเรื่องอะไรครับ เราสอนกันเรื่อง ความสำเร็จ เราสอนกันเรื่อง จุดหมายของชีวิตนะครับ ความที่จะบรรลุความสำเร็จของชีวิต ป้าป้าสอนเรื่องอะไร ป้าป้าสอนเรื่องการที่เราจะ มีความสำเร็จในชีวิตได้ เหมือนกับการวิ่งมาราธอน เปรียบเทียบนะครับ การที่เราจะสู่จุดหมายเหมือนกันกำลังวิ่งมาราธอนอยู่ คนที่วิ่งมาราธอน ชนะคนอื่นหรือถึงเส้นชัยก่อน คือคนที่ประกอบด้วยคุณสมบัติหลักๆ2อันก็คือ คนที่วิ่งเร็ว กับคนที่วิ่งทน ครับ นิทาน เรื่องหนึ่ง นิทานอีสปเรื่องหนึ่ง บอกว่า นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กระต่ายตัวหนึ่งซึ่งเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว มันบอกว่ามันวิ่งเร็วที่สุดในโลก มันวิ่งเร็วที่สุดในป่านี้ มันไปท้าแข่งกับเต่า ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่วิ่งช้าที่สุด ในป่านั้นเหมือนกัน มันท้าว่าเจ้าเต่า เจ้าไม่มีทางชนะข้าซึ่งเป็นกระต่ายดอก โอเค มันก็เต่าเรื่องถูกท้าก็เสียหน้า มันจึงไปแข่งกับกระต่าย โอเค วันนั้นสัตว์หลายๆตัวก็มาดูการแข่งขัน ปั้งเสียงปืนดัง เจ้ากระต่ายก็วิ่ง วิ่งอย่างเร็วเลยนะ ไปสู่นี่เต่าก็คลานของมันกระดึบกระดึบคลานเต็มที่เต็มแรงของมัน แล้วก็คลานไปเรื่อยๆ พอถึงระยะหนึ่งกระต่ายมันก็หมดแรง เพราะว่ามันไม่อดทน มันวิ่งไม่ อดทนเท่าเจ้าเต่า มันก็หันหลังไปดู โอ้ เจ้าเต่าเจ้าเดินมา ได้แค่นี้เอง ฉันเหนื่อยและ ฉันนอนหลับพักผ่อนดีกว่า โอเค มันก็เลยนอนหลับ คงจะพอเดาเหตุการณ์ออก เต่าก็วิ่งกระดึบกระดึบกระดึบไป เต่ามันก็มองข้างหน้าว่า กระต่ายเนี่ยโอ้โหนำฉันไปไกลแล้ว อ้าว แล้วยังไงต่อ ก็เต่ามันก็กระดึบกระดึบของมันไป พอถึง ใกล้ๆเส้นชัย กระต่ายมันก็ตื่นออกมาแล้วเอา จิบหงละ กระต่ายอ่ะ ห่างจากเต่าตั้งนาน มันก็สปีดเต็มฝีเท้าเลยนะ แต่ว่าเส้นชัยก็ยังห่างอยู่ เต่าก็กระดึบกระดึบเข้าไป จนถึงเส้นชัยในที่สุด สัตว์ป่าต่างโห่ร้องว่า เอ้ย เต่าชนะแล้ว เต่าชนะแล้ว โอเคนะครับ เราป๊าป๊าพยายามจะบอกหนูว่า คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเห็นไหม ถ้าเทียบเต่ากับกระต่าย เต่าวิ่งช้ากว่า แต่ก็ถึงจุดนะเพราะว่าเต่าอดทนกว่า เหมือนกับความขยันกว่า แต่กระต่ายมันอะไร มันอดทนน้อยกว่าถึงแม้มันจะวิ่งเร็วก็ตาม โอเคมาในโรงเรียนสูงหนูอาจจะสอนว่าอ๋อกระต่ายมันเป็นสัตว์ที่ประมาทในชีวิตมันก็เลย คิดว่าอีกตั้งนานกว่าจะถึงมันก็เลยสตาร์ทมันก็เลยไปแอบนอน ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าวันนี้ เต่าและกระต่ายโอเคเต่าเป็นสัตว์ที่วิ่งช้า ถ้ามันฝึกล่ะมันฝึกเหมือนวิ่งมาราธอนมันก็ฝึกให้มันวิ่งเร็วขึ้น วิ่งฝึก interval มันก็จะแข็งแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้น นะครับโดยการกระต่ายเหมือนกันถ้าวันนี้มันฝึกโซน2มันฝึก endurance มันก็จะวิ่งได้อดทนกว่า แต่ที่สำคัญ อย่างหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นก็คือ กระต่ายมองไปข้างหลัง กระต่ายมองว่าโอ้ เต่าฉันห่างจากฉันมากเหลือเกิน ฉันนอนพักดีกว่าเพราะฉันเหนื่อยแล้ว โอเค เต่ามองไปข้างหน้า เต่ามองว่าโอ้กระต่ายน่ะห่างไกลจากฉันตั้งนาน ฉันจะต้องลุดอึดสักอึดอึดสักอึด สมมุติว่าวันนี้ ผิดกันเต่า แพ้ขึ้นมา ก็ไม่ได้ถูกว่านักเพราะว่าเต่ามันก็วิ่งช้าทุกคนก็รู้ โอเค แต่ถ้ามันชนะขึ้นมาเสียงโห่ร้องดันทั่วป่าแน่เพราะว่าผิดความคาดหมายคนที่มีความเพียรคนที่มีความขยัน เวลาคนอื่นเห็นประสบความสำเร็จ ก็อะไรครับ ก็เป็นที่ชื่นชมเป็นที่ประหลาดใจของคนอื่น โอเค เรื่องหนึ่ง ปัจจัยที่สองที่สำคัญกว่าก็คือ เป้าหมาย จริงๆสองคนนี้มองเป้าหมายเดียวกันก็คือจุดหมายคือเส้นชัย เอาละ ลองคิดดูว่าวันนี้กระต่ายกับเต่าไม่ได้ทำแผนที่ไว้ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะไปถึงนี่ได้ยังไงคือไม่ได้มีเข็มทิศไม่ได้มีอะไรก็วิ่งวนไปในป่า อาจจะหลงทางกระต่ายอาจจะถึงช้ากว่านี้ หรือว่าอาจจะวิ่งเร็ววิ่งทนแต่ว่าไม่มีจุดหมายไม่ได้มองไปถึงเส้นชัย โอเคนะ ก็อาจจะไม่ถึงเป้าหมายหรือว่าถึงเป้าหมายช้ากว่าต้องเตรียมตัว มีมี่มาวินต้องทำแผนที่ชีวิตต้องตั้งเป้าหมายของชีวิต ว่าเป้าหมายของคุณ นั้นอยู่ที่ไหนถ้ายูเป็นกระต่ายยูต้องฝึกอดทน ถ้ายูเป็นเต่า ยูต้องฝึกความเร็วเอาละ ให้จบนะครับ ฝึกความเร็วได้ ฝึกความอดทนได้ ทุกอย่าง มันฝึกได้หมด โอเค อันที่สอง อย่าไป มองข้างหลัง มองข้างหลังนะเราจะคิดว่า โอ้ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ โอ้ย ฉันชนะคนตั้งหลายคนละ คะแนนสอบฉันตั้งดี โอ้ย เทียบกับเพื่อนละ ฉัน โอเคละนั่นดีละ กลับมองอีกภาพหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าอยู่เป็นเต่าหรือเป็นกระต่ายก็ตามนะ มองว่า โอ้ ยังมีคนอีกหลายคนเลย ยังมีสัตว์อีกหลายตัวที่นำฉัน ฉันจะต้องมองไปข้างหน้า เต่าเหมือนกัน ถ้าเต่าใช้การที่กระต่ายนำเนี่ย มาทำร้ายจิตใจตัวเองคือ โอเค ฉันคงไม่มีทางชนะหรอก กระต่ายมันอยู่ห่างกับฉันตั้งนาน เห็นไหม การที่เรารู้สึกกับสิ่งแวดล้อมของเรา เพื่อนเรา คนในสังคมของเรา อย่าลืมนะครับ เราไม่ได้แข่งเฉพาะคนในโรงเรียน เราไม่ได้แข่งเฉพาะคนในจังหวัด เราแข่งกับคนในอะไร ในประเทศนี้ไม่ใช่ เราแข่งกับคนทั้งโลก เราแข่งกับคนที่อยู่ในอดีต คนที่คนละเจนกับเรา เราแข่งกับคนที่อยู่ในอนาคต บางครั้งเราแข่งกับคนที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แข่งกับ AI แข่งกับ something ก็ตาม เรามองไปข้างหน้า เรามองไปข้างหน้า อย่าท้อ อย่าท้อ มองไปข้างหน้าเห็นคนอื่นนำกว่า อย่าท้อ อย่ามองไปข้างหลัง เพราะว่ามันทำให้เรา อดทนน้อยลง ประมาทนะครับ เราต้องเตรียมตัวเสมอ ถ้าเราเป็นสัตว์ที่วิ่งช้า เราก็ไปฝึกความวิ่งให้เร็ว แต่เราอดทนนะ ถ้าเราเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว เราก็ต้องฝึกความอดทน แน่นอนครับ ถ้าเกิดยูบอกว่าโอเค เราพร้อมทุกอย่างละ ยูก็จะประมาทเหมือนกัน โอเค ในชีวิตจริง มันไม่ยุติธรรมขนาดนั้น บางทีนะ สัตว์ที่วิ่งแข่งกันทั้งป่า โอเคนะ ทั้งกระเต่าและกระต่าย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทไม่เท่ากัน แปลว่าอะไรครับ กรรมการอาจจะขี้โกง โอเค เต่าอาจจะได้จุดสตาร์ทที่ใกล้เส้นชัย กระต่ายอาจจะได้จุดสตาร์ทที่ใกล้เส้นชัย โอเคนะ คนเรามันไม่เท่ากันลูก เกิดมามันไม่เท่ากัน จุดสตาร์ทของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนจุดสตาร์ทถอยหลังจากเส้นชัยเก่าไปนานละ มีคนที่ต้องทำมาช่วยพ่อช่วยแม่ขายของ โอเค พวกนั้นเขาก็จะมองว่าโอเค ฉัน จะต้องวิ่งให้เร็วกว่า วิ่งให้ทนกว่า ในทางกลับกัน บางคนก็จุดสตาร์ทใกล้เส้นชัย มากกว่า เดินอีก 3-4 ก้าวก็จะถึงเส้นชัยละ เดินอีก100 เมตรถึงเส้นชัยละ นะ จุดสตาร์ทของแต่ละคนไม่เท่ากัน โอเค อีกเรื่องหนึ่ง เวลาในการถึง จุดที่เริ่มวิ่งไม่เท่ากัน กติกาในชีวิตจริงไม่ได้บอกว่า โอเค ยูต้องสตาร์ทตอนเสียงปืนดังปั้งเท่านั้น กติกาของป่าอาจจะเป็นอย่างนั้น กติกาของสังคมไทย สังคมโลกไม่ใช่อย่างนั้น เราสตาร์ทตอนไหนก็ได้เมื่อเราเริ่มถึงจุดเส้นนะจุดสตาร์ทเราสตาร์ทได้เลย นะจุดสตาร์ทของเรานะไม่ใช่จุดสตาร์ทของสัตว์ตัวอื่น จุดสตาร์ทของเราเราถึงวันไหนเราเริ่มได้เลยเราเริ่มวันนี้ เราเริ่มเมื่อ2ปีก่อนเราเริ่มเมื่อ ไปนอนเล่นตรงก่อนที่จะสตาร์ทแล้วก็ไปเล่นอยู่ ใช่ไหมครับ ในชีวิตจริง สิ่งที่เราเลือกได้จริงๆทำได้จริงๆคือฝึกอะไรฝึกความอดทนความเพียร ฝึกความ เร็วฝึกความ IQ ฝึกฉลาดนะครับ แต่ละคนพันธุกรรมของกระต่ายมันย่อมเหนือกว่าพันธุกรรมของเต่า นะครับการที่ ความฉลาดหรือว่าต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บางทีเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถกำหนดได้ จุดสตาร์ทเช่นกัน จุดสตาร์ทเป็นจุดที่เราเลือกไม่ได้ นะครับเพราะว่ากติกาของป่า คนที่กำหนดจุดสตาร์ทไม่ใช่เรา อันนี้ อนุญาตนะผมทำคลิปให้ลูกแต่หวังว่าวันนี้คึมอกคึมใจ นะครับยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยมาทานกาแฟ แล้วก็อยากเล่าให้คนที่ฟังแล้วอาจจะได้ประโยชน์ โอเค แล้วก็ Happy Birthday คุณปู่ครับ Happy Birthday คุณพ่อของผมคือคุณปู่ของหลานๆครับสุขสันต์วันเกิดนะครับผมได้อะไรจากคุณพ่อเยอะแยะเลย คุณพ่อผม เป็นลูกชาวนา ที่ไม่ย่อท้อปัจจุบันเป็นแพทย์ได้มาถึงจุดไกลขนาดนี้อยากบอกคุณพ่อว่า ผมเคารพคุณพ่อรักคุณพ่อครับ ครับขอให้คุณพ่อสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงครับ ผมเองมองคุณพ่อเสมอว่าคุณพ่อบอกผมเสมอว่า พ่อเป็นลูกชาวนาพ่อมาถึงจุดนี้ได้ เก่งเป็นลูกหมอนะเก่งต้องไปไกลกว่านี้ได้ครับ ผมไม่ว่าผมจะ มองไปข้างหน้าหรือมองถอยหลังทุกๆครั้งจะได้ คำสอนของคุณพ่อบอกทุกครั้ง ครับ เคารพครับรักครับจุ๊บจุ๊บ